วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์การแต่งตัวของทหาร ชายแดนใต้ มีอะไรบ้าง นี่คืออะไร สนับมือ อันนี้มีด จังเล่มนี่
ไม่ใช่มีดคนครับมีดปลา
โอ้มีดปลา
ไม่ใช่มีดคนนะครับ
หนึ่งเล่ม สองเล่ม สามเล่ม อุปกรณ์ มีปืน
นี่ก็นี่
มีเล่มที่สี่
บาลิซอง
อะไรกันนักหนา อันนี้คือมีด
นี่บาลิซอง
โอ้บาริชอน
ง่ายๆก็มีดควง
มีดควง คล้ายๆกับไขควง
อยากกัน
นี่กันไหนมาดูข้างๆชี้มีอะไรบ้าง
ข้าง
โอ้
ๆโกดัง
มีหนึ่งเล่ม ไฟแจ้ง กองกระสุน
แล้วก็นี่สากกระเบือ
สากกระเบือด้วย โอ้ดู ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ข้างหลัง รีวิวจากลูกค้าการใช้งาน
นี่ก็
ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเสมอ
พระเอกใหญ่
ยังนี่
ปีเตอร์
อี
นี่ก็
โอ้ ลัมโบ้
นี่ดัมโบ้คนละมันบ้า
ทั้งหมดกี่เล่ม ดูไง
3 5
ห้า
6
เราต้องพกทีละหกเล่ม อะไรเจียนตัวเฉียบมันก่อนถ้าลูกปืนหมด
นี่คือ
วิทยุ
ใช้งานได้จริง
แว่น หมวก
แล้วก็แว่น
เตรียมพร้อม นักรบชายแดนใต้ผู้ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา
นี่ไม่ใช่แว่นผมนะครับ นี่ไม่ใช่แว่นผม
แว่นใคร
แว่นตา
แว่นตา
ขอตามา
พอตามาหาอีกแล้ว เท่สุดๆสุดยอด เพิ่งจะรู้ว่าทบไทยก็มีหุ่นยนต์กับเขา กระสุนจริง
ปืนไม่ได้เป็นหมัน
ปืนไม่ได้เป็นมัน
มีลูก
มีลูกด้วย
ลงฐานด้วยตลก
โอเค เนี่ยเดี๋ยวให้ดูน้องบึง ปาด